สวัสดีครับพบกับช่องน้องแตงโมชิดื้อนะครับ รู้นะครับ เห็นผู้บ่าวนะครับเห็นผู้บ่าวครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโม นัดเจอกันนะครับข้างทาง โม
ไปกองช้าง
นี่ครับ เป๊ปซี่จะไปจับช้างป่านะครับ จับแตงโมนี่ก็พอแล้วไม่ต้องไปจับหรอกช้างป่า
ตามนะหนูมันตึกเลย
<laughs> นี่ครับมาเจอกัน ข้างทาง พอดีจะไปหาพี่เป๊ปซี่นะแต่พี่เป๊ปซี่เดินออกมาก่อน วันนี้จะ ไม่เอาเหมือนวานนะครับ
ไปคล้องเลยวันนี้ไปคล้องช้างเอาเชือกมาแล้วน้องแตงโม มันจะคล้องเลย
นี่ครับ
เชือกไม้ครบ
ไปไหนนี่ไปทางไหนนี่
นี่ไง
มาปะ
ไปยังไงหมูขังไว้
โอ้ยตะขันก็เดินมาวะเนาะ
ไปสุดบ
ให้ถ่ายคลิป
ไงไอ้หมูขังทาง
หาเลยเป๊ปซี่มาให้มันอยู่นี่เลย ให้โมอยู่นี่เลย
เนี่ยเดี๋ยวไปกันปาด
โอ้ไม่มีไม้กันสั่นไม่ได้เอามา เราจะเดินมาเล่นดิแล้วก็จะกลับบ้าน ไปส่งแตงโมถึงบ้านมานี่
เอา ให้แตงโมไปส่งแบบนี้
นี่ครับมาเจอแม่น้องอุ้มบุญครับ
คล้องทางสิของทาง
คลองสร้างไปคลองสร้าง
ได้เลยตัวนึง
แหม เอาพี่มา จับช้างป่าไปหาจับช้างป่า
มีแรงเนี่ยไปกิน
เป็นบลู โม มาโมมา
นี่มันอยากรู้จะไม่รู้
มามามา
อยากรู้มา พวกนี้มันนี่ว่าทำไม
โอ้ยติดเขาแห้งแท้ ย้ายบ้านซะเพียง อยู่กับเป๊ปซี่ไป
เอามา
มาโมมา ไปโมจะเอาของไปให้
มาเลย
ภาพมันไม่นิ่ง
ได้เงินเดือนเพิ่ม
โมมาโม ฮะ
ได้เงินเดือนเพิ่ม
เงินเดือนกับใคร
เดือนกับคุณตา
ก็ดูฟรีแล้วเนาะ มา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 
ดีไม่ดีมีลูก
มา
มีลูกออก
เฮ้ยเห็นหมา เฮ้ยเฮ้ย
ลงไปเลย
ไปไหนเนี่ยไปส่งแตงโม
พาไปกินยาตรงนี้
กินตรงไหนอีกไม่ไปแล้ว แล้วคันจะทำเหมือนเมื่อวานไม่เอา
อะไร
ไม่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 ไปด้วย
ต้องวิ่งไปส่งผู้บ่าว
ไม่ไปด้วยแล้วแล้วคันแจ้งโม
มันไม่เหมือนสมัยก่อนใดสมัยนี้เปลี่ยนแล้ว
โอ้ภาพมันไม่นิ่งเลยอ่ะไม่ได้เอาไม้กันสั่นมา
พอไปที่ตื่นวัว
นี่ครับ ไม่ต้องคุมเลยนะครับถ้ามากับพี่เป๊ปซี่ครับแตงโม ติดผู้บ่าวแล้ว กลับบ้านกับผู้บ่าวเลยเด้อโม เอาชุดไปด้วยไหมเอาที่นอนด้วย
เอาหมดเลยค่าต่อค่าตัว
เอาไปมัดเลย
ค่าตัวด้วยอย่าลืมค่าตัวอะไรมันต้องลืมอย่าลืมค่าตัว
ค่าตัวฟรี
ได้อย่าลืมค่าตัว นะแตงโมเนาะ
ฟรีเลยเป๊ปซี่เนาะ เป๊ปซี่เอาสาวไปนอนด้วยดิ
โอ้ยเขากับทีมงานบัวบานเนาะเขาอยู่บริษัทไหน ใช้ซ่องจักบาท
นี่ครับตอนนี้ก็ มาหยุดกินหญ้าอยู่บ้านสาวแตงโมนะพี่เป๊ปซี่นะครับ
เจหนึ่ง
กินหญ้าแล้วก็กลับบ้าน
ในห้อง
ขี่มากินหญ้าแล้วก็กลับบ้านนะครับนาคันนะครับ <laughs> วันนี้ไม่รู้เขาจะแจ้งอะไรแตงโมอีกนะครับ <laughs> เมื่อวานแตงโมโดนแจ้งนะครับเมื่อวานแตงโมโดนแจ้ง
อีกเชือกหัวหน้าหนึ่งเลยดิ่งไอ้
ไม่ได้เก่งอะไร
เดินตัวเก่าเลย ไอ้ไปแล้วกูก่อนนะ
โดนแจ้งอ่ะทำให้แตงโมวิ่งกลับเนาะ
เยอะและแล้วกูจะไงอาหารเนาะ
เอากูไปเอฟซีไป ที่ละคันเอง
นี่ครับก็มากินอ้อย
แตงโม เด่นบางแตงโมยักน้อยนะเด่น
นี่นะครับแล้วก็จะเดินไปบ้านพี่เป๊ปซี่นะครับ อุ้ยอุ้ย กลัวพี่ไปก่อนนะครับ ปะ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  มามามา
โอ้
มาเร็วมามา นี่ครับ เราจะเดินไปบ้านพี่อวบนะครับ
ที่เที่ยว เที่ยววันนี้
มาโมมา
ตาเขาวิ่งไปเดี๋ยวงานแล้ว เขาได้ออกงานกับเขาหน่อย
โอ้ปะ
ยัง
ภาพก็จะไม่ค่อยนิ่งนะครับแม่ๆครับเพราะว่าผม ถือโทรศัพท์เอานะไม่ได้เอาไม้กันสั่น มาเลย โอ้ย มาเร็วมามาปะปะ
เป็นฐานะ
ไปเลย เจอกันที่บ้านพี่อวบ วันนี้ไม่ได้แกล้งดอกมาขันเอ้ย ไม่ได้แกล้งเว้นหรอกวันนี้โมมาโม
วันนี้จะเข้าไปบ้านนาเลย
เข้าเลย แล้วขันแจ้งเว้น
กูมันมีเพื่อนเดินไปเอ้ย หาแตงโมฮะ อาจจะเดินกับพี่พลอยหน่อยพี่พลอยเขาไม่เดิน แบบนี้ต้องรถหุ่นยนต์แล้ว
แล้วช้างใครเนี่ย
ไหน
มันคล้องบ่
โอ้ยกล้อง
โอ้ยที่ถูยังเขายางอยู่โมเอ้ย เป็นไงเนาะ ย่านถ้าเขาไปก่อน มาโม นี่นะครับเราก็มาเจอ
ควานในตำนานของผู้บ้านด้วยกัน
น้องบัวบานนะครับ
อู้แต่มันไม่ขายในควานในตำนาน
พี่เสียขี่เองนะครับควันหัว ติดโควิด
ควานในตำนานด้วยเนี่ย
ขี่เองเลยนะครับ น้องบนคลองนะมีบนคลองด้วย
วานในตำนาน วานในตำนาน
<laughs> อันตราย โมหยุดนะบัวบานนะโมนะ เฮ้ยมาเจอช้างป่าด้วยนะครับสองเชือกนะครับ
เสียงอะไร
อะไรนี่ ไลฟ์สด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ฝากช่องน้องแตงโมคิดดื้อด้วยนะครับ <laughs> คุณคอง
บัวคือมันไงไว้แท้บัว
นี่ครับ ไม่ยังคือเป็นชุลมุนกันแถวนอกวะที่ <laughs> เอาคือชุลมุนกันแถวนี้ เจอบนคลองนะครับ โอ้ เฮ้ยหวงหวง นะครับเห็นบัวบานอยู่กับพี่เป๊ปซี่นะ หวงพี่เป๊ปซี่นะครับ นี่นะครับ เอาแล้ว เอาแล้วนะครับ จะนอนแล้วนะครับแตงโม <laughs> โกรธอะไรไม่รู้ครับ โกรธนะครับพี่เป๊ปซี่อยู่กับน้องบัวบานโกรธเลย นี่ครับ โกรธนะครับโกรธเลยพี่ ว่าพี่ไม่มานะครับ
อะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยบัวขึ้นเลยบัว
นี่นะครับเจอกัน อ้วนครับไม่ได้ท้องครับอ้วนครับ <laughs> อ้วนครับไม่ได้ท้อง นี่ครับน้องบัวบานก็มาด้วยนะครับ ไปบ้านพี่เป๊ปซี่นะครับส่วนแตงโม จะกลับบ้านนะครับแม่ๆครับ แต่ไม่รู้ว่าจะออกจากพี่เป๊ปซี่ได้ไหมครับ <laughs> เพราะว่าเมื่อวานนะครับนักขันทำให้ แตงโม ร้องตามเป๊ปซี่นะครับ นี่นะครับสาวอ้วนเรา โมโม ดูสายตาเขา อ้าวไปไหนไปไหนไปไหน มานี่วะมานะครับ เดี๋ยวซี่ก็ตามตูด มา นี่นะ กลับบ้านแล้ว พี่เป๊ปซี่ถึงบ้านแล้วกลับบ้านไว้เราไป มา วันนี้ไม่ต้องร้องตามนะ พี่เป๊ปซี่ถึงบ้านแล้วนะครับ มากับน้องบัวบานครับ นี่ครับ มา มา นี่ครับ แตงโมถึงบ้านแล้วนะครับแม่ๆ ครับ นี่นะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับแม่ๆ ครับ ก็อย่าฝากกดติดตามน้องแตงโมขี้ดื้อด้วยนะครับ แม่ๆ ฝากน้องด้วยนะครับ สวัสดีครับ